สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ เป็นดาวโจนส์ปกติ วันที่ 14 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ผมมาทำนะ กลับมาทำเนาะก็เข้าเลย นะกลับมาทำก็เข้าเลย แต่ว่าฟันไม่ถูกนะครับผม 3 ตัวบน 0 0 1 0 2 ตัวล่าง 7 2 เมื่อวานนี้3กับ1ฟัน 3 ฟันไม่ถูก นะเข้าเป็น 10 นะตรงๆเลย เน้น 37 17นะออกมา 72อ่ะได้ 10 อยู่นะครับเมื่อวานนี้นะ ก็มาตามกันต่อ หุ้นดาวโจนส์นะครับ วันนี้เด่น วันนี้ให้ 6 นะ 6 กับ 7 6 กับ 7 นะครับ ก็จะมี 60 61 64 70 71 แล้วก็ 74 ตัวกันนะครับ 63 73 68 นะ แล้วก็ 69สำหรับตัวฟันคิดว่าน่าจะเป็น 6 นะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 60 61 64 แล้วก็ 70 หุ้นดาวโจนส์2ตัวเลข 2 ตัวนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะต่อไปก็ มาดู 3 ตัวนะครับผม3 ตัวนะครับ เน้นที่ 6 601 604 603 614 613 แล้วก็ 643 งวดนี้ก็ขอให้มา ขอให้เข้าเป็นงวดที่2ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ ผมก็จะมาวางให้ทุกวันละ เหมือนเดิมแล้วนะครับผมไม่หายไปไหนละ มาทำให้เหมือนเดิมละ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ